When I look at you, I
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง hellogirl อีกแล้ว แล้ววันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าแบบตอนต้นคลิป กิฟหน่อยดีกว่า จะลงกันแดดนิดนึงนะคะ เป็นของสมูโตะเหมือนเดิม แต่นี่ก็จะหมดแล้วเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ซื้อใหม่สักทีนะคะเรื่องเนี้ยจะหมดจริง แม่บีบไม่ออกแล้วเนี่ย อันนี้คือมันเป็น base ด้วย แล้วก็เป็นกันแดดด้วย คือแบบชอบมากนะคะทุกคนแบบโบกไปเลยอันเนี้ย อันนี้คือชุ่มชื้นจริงชอบทาก่อนแต่งหน้าอย่างเดียวนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันแบบ ก่อนนอนไม่ค่อย work เท่าไหร่ มานะคะเหมือนเดิม primer นะคะ ขาดไม่ได้แล้วตอนนี้ คือตอนนี้ไม่สามารถขาด primer ได้อีกต่อไปในชีวิตอะใช้แค่นิดเดียวนะวันนี้มี feel อะไร เราก็จะทาตรงที่มันแบบชอบเป็นขุยชอบแห้งๆนะคะ ทุกคน ทาลงไปเลยให้แฟตอะทุกคนจริงๆทุกคนเบื่อเราแต่งตัวอินไหม คือ primer ดีมากเห็นปะ ทุกคนแล้วฉันจะอัปเดตว่าตอนเนี้ยฉันอายุยี่สิบแล้ว คือจริงๆอะกลัวการอายุยี่สิบมากคือแบบ Skintific เหมือนเดิมนะคะ เบอร์ ศูนย์สาม ดับเบิลยู วัน อืม เลิศ เท่านี้นะคะทุกคน เท่านี้คือทั้งหน้า แต่ว่ามันจะออกมาผิวมาเป๊ะไง งานของงานผิวเนี่ยมันจะมีความเป๊ะ เพราะมันเป็นอะไร โตอิน คิ้วเราจะใช้เป็น palette ตาของชิวนาเหมือนเดิม แปรงหัวตัดมาเขียนคิ้วนะคะทุกคน เป็นสีอ่อนๆอะ นี่นะสีประมาณนี้ผสมกับสีน้ำตาลนี้ แค่หางคิ้วนะคะ ทุกคนเติมแค่หางคิ้วพอไอมาสคาร่าคิ้วสีอ่อนนะคะ ทุกคน มันเป็นสีอะไรไม่รู้อะ แต่มันจะเป็นสีออกแบบน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม มาย้อมมันไปก่อนเลย ก็จริงว่าตอนแรกๆอะที่ย้อมแบบทางคิ้วอะมันจะไม่ชิน แต่เดี๋ยวพอแบบว่า ไปเรื่อยๆอะทุกคนมันจะชินกับหน้าตัวเองเองเกลี่ยคอนซีลเลอร์ที่เราป้ายไว้ตอนแรกก่อนนะคะทุกคน วิธีกลบให้มิดนะพอเราทิ้งไว้แบบนี้เราใช้แปรงแบบนี้นะคะ ทุกคนมา tap อย่างนี้ ไม่ต้องกลัวมันเป็นปื้ดนะคะ ทุกคนเราค่อยมาเกลี่ยตรงขอบๆเพราะว่ามันจะได้ปกปิดตรงแบบตรงริ้วรอยเราจริงๆนะคะ คือไอ้ตรงที่มันเป็นแบบยังดูเป็นก้อนๆอยู่ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเราลงงานผิวไปอ่ะ มันก็จะกลืนกันไปเอง เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ใช้เป็น cushion แทนนะคะ สุดแล้วนะ สาวผิวแทนแบบเขาอ่ะ ก็จะแบบ มีความนี่นิดนึง แต่ว่าเห็นปะ มันก็กลืนไปกับผิวนะทุกคน แต่มันก็ทำให้หน้าผ่องไปทั้งวันเลยนะคะ ก็อาจจะต้องพอกคงพอกคอด้วย อะไรแบบนี้ ร่องจมูกนะคะทุกคน เอาให้ตึบ ต่อให้เราได้ใช้ cushion เราก็อยากใช้พัฟใหม่ที่เราได้มานะคะทุกคนค่ะ เป็นของคาเกะเพิ่งเห็นว่าเขามีพัฟใหม่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาตบแห้งนะคะทุกคน จิ้มสีแบบ base ๆเนาะ สีขาวๆ base ๆมาลงตาก่อน
น้องที่ทีมสูงสูง
มีความเข้มแบบสีเนี้ย ก็เลยอยากได้สีนี้นะคะทุกคนเคาะหน่อย ลง ใต้ตาด้วยนะคะนิดนึง แบบล่างๆไว้ก่อนเฉยๆเอาแปรงเล็กๆเนี่ยมาจิ้มสีดำนี้เราจะมาวาดตากัน เป็นอายไลเนอร์นะคะวันนี้ใช้สีดำเลยล่ะในการมาวาดแต่ว่าต้องแบบเส้นเล็กมือนิ่งนิดนึงอันนี้ขอดูกระจกเพราะว่า สีสว่าง มาโป้ยมือไว้ก่อน แล้วก็เอาแปรงเล็กๆเลยนะคะมาวาดเป็น dolly eye เพราะว่านั่นน่ะหรอเพราะว่าฉันก็ยังไม่ซื้อปากกา dolly eye สักทีไงล่ะหัวประมาณนี้นะคะกับสีส้มๆแบบนี้ ไม่ส้มมันจะเป็นส้มน้ำตาลน้ำตาลเนาะ เคาะหน่อยแล้วก็ tap ตรงข้างหลัง ตาเฉยแล้วก็ใช้ขนตาแบบนี้ คือฉันอะซื้อจาก ดี ไอ วาย ละฉันอยากลองของไงเพราะตอนนั้นน่ะสั่งขนตาไม่ทันแล้วก็เลยไปซื้อจาก ดี ไอ วาย หกสิบสามบาทแล้วเลิศมากทุกคนอย่าไปซื้อตามนะจะซื้อคนเดียว โดนด่าแฟตอะพูดอย่างเงี้ยออกไปอะ จบไปละแม่จบ ขนตามาทุกอย่างจบแต่งตาไม่เก่งติดขนตาจบ ขนตาล่างนะคะปัดเอาฟิวหน่อย เพราะว่าพอติดขนตาบนแล้วถ้าเราไม่ปัดขนตาล่างอะมันจะดูมือมือ อันนี้อะไรตื่นยังอันนี้ฝั่งนี้ตื่นยังฝั่งนี้คือพร้อมออกไปข้างนอกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปแต่งตาอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ ไปแต่งอีกข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยคือแบบ ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องมา contour กันก่อน อ่าฮะได้เวลาเบิกตัวของใหม่นะคะคือเหอะไงไม่ใช่หรอกใช่ทุกคนถูกคิดถูกแล้วเหอะจะแบบ contour ตามทรงเลยนะคะจิ้มเลยสีอะไรก็ได้ แล้วก็เอาสีอ่อนมาลงตรงสันจมูกเหมือนเดิม อุ้ยสวยเนาะคือสีมันไม่ได้โดดอะไรเลยทุกคน ลงแป้งก่อน ของซาสีเหมือนเดิมคือแป้งกระป๋องแบบเนี้ยคือใช้ได้นานมากนานกว่าแป้งตลับนานกว่าแป้งอะไรเงี้ยเยอะมาก จริงๆทุกคนแป้งพุ่มแบบนี้จุ่มจุ่มจุ่ม ลง กดๆนะคะทุกคน ไก่มาจากไหน เราจะลบพวกแบบโหนกแก้มอะไรเงี้ยออกนะคะตรงเนี้ย เห็นไหม ใช้เป็นพับคาเกะนะคะฝั่งด้านนี้อันเก่ามาลงแบบประมาณแบบหน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ย โอ ดี บี โอ นะคะทุกคนอันนี้น่าจะเบอร์ศูนย์สอง คือใช้ไม่หมดสักทีหนึ่งแต่มันใช้ดีมากเลยนะสีมันจะความนัวๆวิธีลงคือจะลงหน้าแก้มแบบนี้แทบๆไป คือทุกคนดูคลิปแล้วทุกคนฟังเราพูดรู้เรื่องปะบางทีก็แอบคิดนะว่าแบบ คนดูจะฟังรู้เรื่องปะวะว่าแบบสอนอะไร เคาะหน่อย ไม่มี fallout แต่จะเคาะ เติมหน้าแก้มอย่างนี้ ให้มันแบบนัวๆชมพูชมพูนะคะ ประกายมุกๆขาวๆแบบนี้ จะไม่ใช้สีขาวนะคะวันนี้ เพราะอยากให้มันมีความลุคแบบละมุนละมุนเนาะ ไฮไลท์จมูกนะคะ จะใช้นิ้วเลย ใช้สีทองด้วย เดี๋ยวเราทาแป้งก่อน เซตแป้งพี่ฟุกก่อนนะคะ ใต้ตาเหมือนเดิม เพื่อให้มันแบบมีความแบบสว่างกว่านี้ ลงมาตรงนี้ด้วย ไปอย่างนี้นะคะ จะไม่เกลี่ยถึงตรงนี้ จะแค่แบบใต้ตาพอแล้วลงมา วันนี้จะเป็นโตอินที่มีความตัดขอบปากนะ ชีมีลูกเล่นนะเดี๋ยวนี้เท่านี้แต่เราจะไม่วาดใหญ่ไปทั้งหมดนะ เราจะวาดเข้าหากัน ส่วนเส้นตรงเนี้ย ตรงกลางอ่ะ เราจะวาดตามปากจริง นี่ ทุกคน ทาลิปนะคะ เราใช้เป็นของ Lenovo เบอร์ ศูนย์สาม นี่ ทาข้างในนะคะทุกคน แทบแทบไป แม้สีมันนัวมาก แบบว่าสีเนี้ยคือใช้ได้ทุกสายเลยทุกคน สายเกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็ชอบใช้สีนี้กัน เพราะว่าสีมันจะมีความแบบ อย่างเงี้ย เห็นปะตัวแท่ง สีมันแบบไปได้กับทุกลุคเลยคนเรามาทากลอสกันดีกว่า กลอสของอะไรก็ได้ แต่วันนี้จะใช้เป็นของอะไรสักอย่าง เพื่อนซื้อมาให้จากเกาหลีนะคะทุกคน มันอยู่ในนี้แล้วเราเพิ่งหาเจอ ขาดกลอสไม่ได้ ถ้าแต่งอะไรแบบเนี้ย มีกลอสแล้วมันจะแบบ complete มาก เราจะไม่ทาทั้งปากนะคะทุกคน เราจะทาแค่ตรงกลางกับตรงกลาง โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวขอไป finish look ก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
When I look at you, I know where I want to be.